ผมยืนอยู่ตรงนี้โอ้โหชุ่มชื่นเหลือเกินครับเพราะว่าเกษตรกรที่นี่เขายิ้มได้เพราะเขาใช้นุชฟอร์ไลฟ์สูตรหนึ่งและก็สูตรสองเหมือนดังเช่นนี่แหละครับเกษตรกรด้านซ้ายผมเนี่ยนะมายืนอยู่กันตรงแปลงนาของเขาเลยนะครับชื่ออะไรฮะ
นายจิรพันธ์แปลกบัวครับ
ปลูกข้าวทำข้าวมากี่ปีละ
ตกยี่สิบปีครับ
ตกยี่สิบปีตอนนี้อายุ
สามสิบสองครับ
สามสิบสองเกือบทั้งชีวิตครับบอกว่าเจอของดีฮะอยู่ในมือเขาเดี๋ยวมาดูเรื่องราวของผลสัมฤทธิ์ของการใช้ผลิตภัณท์ของนุชฟอร์ไลฟ์ด้านการเกษตร สุดยอดขนาดไหนเดี๋ยวจะให้นะครับน้องก็พาไปที่แปลงนานะที่เขาทำอยู่ทุกวันเป็นกิจวัตรประจำวันเนี่ยมาตามพี่มาครับใช้ข้าวพันธุ์อะไร
สุพันสามครับ
ที่หว่านไว้นานมากน้อยขนาดไหนยังไง
ก็ได้เจ็ดถึงสิบวันแล้วครับ
เจ็ดถึงสิบวัน
ครับที่จะคุม
แล้วก็ใช้อะไรบ้าง
ใช้สูตรหนึ่งครับ
สูตรหนึ่งของนุชฟอร์ไลฟ์นะ
ครับ
นะครับฉีด
ฉีดกับยาคุมครับ
ฉีดกับอะไร
ยาคุมหญ้าครับ
ฉีดกับยาคุมหญ้าท่านผู้ชมครับต้องถามเรื่องของส่วนผสมก่อน
ก็ใช้ยาคุมสองร้อยครับ ทุกทีเขาให้ใส่กำหนดใส่ร้อยเดียวครับ
อืม
แต่ผมเป็นคนที่แบบใช้ยาเกินครับ ชอบใช้ยาเกิน
อ๋อเหรอฮะ
ครับเลยใส่สองร้อยครับ
ครับ
มันเลยไม่อ่านครับ ถ้าผสมยาสูตรหนึ่งเข้าไปครับ
อ๋อเหรอฮะ
ครับ
อืม
ไอ้เจ้าข้างๆก็ใช้กันอ่านครับ
นะครับเป็นยังไงบ้างลองอธิบายให้ฟังซิไม่ได้ใช้แล้วเป็นยังไง
อ๋อไม่ได้ใช้มันก็จะงันแดงเงี้ย
เหรออันนี้เป็นข้าวกันแดง
ครับ
สภาพเป็นไงรู้สึกมันจะไม่โตเลยนะ
ครับ ไม่ค่อยโตครับยังหงิก
เหรอ อืม
แดงเหลืองไปเลยครับ
เหรอฮะอันนี้คือสภาพของการไม่ได้ใช้
ครับครับ
ถ้าใช้มันจะมีโอกาสฟื้นไหมเนี่ย
มีครับมันจะเขียว
ถ้าเกิดใช้นะ
ครับ
อืม
จะไม่อ่านอย่างนี้เลยครับเนี่ย
อันนี้คือสภาพรอความตายอย่างเดียวเลย
ครับ ฟื้นก็น้อยมาก
เหรอฮะ
ครับ
เป็นข้าวพันธุ์เดียวกัน
ครับพันธุ์เดียวกัน
พื้นที่ใกล้เคียงกัน
ครับ ติดกันเลย
ติดกันเลย
ครับ รุ่นรุ่นเดียวกันนะครับ
รุ่นเดียวกัน รุ่นเดียวกันด้วย
ครับ
อืมนะอันนี้ผสมสูตรหนึ่งในอัตราการใช้ของสูตรหนึ่งใช้ยังไง
ครับ ห้าซีซีครับ
ต่อ
น้ำยี่สิบลิตรครับ
ต่อน้ำยี่สิบลิตรไหนลองดูซิเออนี่นะครับอ่านี่อ่ะนะครับเป็นไงบ้างอ่าไหนลองอธิบายให้ฟังหน่อยซิว่า
ข้าวข้าวจะเขียวครับ
มันจะมันดียังไงเขียวยัง
ข้าวเขียวดีครับ
อ๋อเหรอ
ไม่อานไม่แดงนะครับ
อืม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 
ครับ หญ้าก็ตายครับ
เหรอฮะ
ครับ
หญ้าที่มีอยู่ก็จะตาย
ครับ
นะครับข้าวก็เจริญเติบโตดี
ปก ปกติถ้าใส่ยาคุมสองฝาหญ้าข้าวนี่จะอานแดงนะครับ เป็นเป็นแหว่ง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 ครับ
อ๋อเหรอ อืมอายุขนาดนี้มันมีพวกแมลงหนอนเพลี้ยมารบกวนไหมเชื้อโรคเชื้อรารบกวนไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเลย
ครับ
นะ
ปกติจะมีพวกไอ้หนอนใบขาวอะไรอย่างงี้ครับลงครับ
อืมเข้ามารบกวน
ครับ
นะแต่ว่าใช้นุชฟอร์ไลฟ์ไปแล้วไม่มีเลย
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลยนะครับหญ้า
หญ้าก็ตายดีครับ
เหรอฮะ
ครับ
หญ้าไม่มีรบกวนเลยนะ
ที่ไม่ได้ใช้นุชฟอร์ไลฟ์ครับแดงงันเลยครับ
อืมอืม
เป็นรอยม่งม่งแหว่งแหว่งแหว่งครับ
เห็นชัดเจนเลย
เห็นชัดเจนนะครับ
อืม
ครับ
มั่นใจนะ
มั่นใจครับ
มั่นใจในนุชฟอร์ไลฟ์ขนาดไหน
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ครับ
นะครับท่านผู้ชมครับนี่คือแปลงนาของเกษตรกรนะครับแล้วก็บอกมั่นใจเหลือเกินใช้ตั้งแต่เริ่มต้นครับนะถ้าเป็นไปได้นี่แช่ตั้งแต่เป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวปลูกได้ยิ่งดีครับนะนี่ก็เป็นสิ่งดีๆของเกษตรกรที่จะแนะนำให้รู้จักนุชฟอร์ไลฟ์สูตรหนึ่งและก็สูตรสองครับ